สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอการทดลองเรื่อง ดอกอัญชันทดลองกรดด่างค่ะ
ดังนี้ หนึ่ง ไกรสอนสาวบุญ สอง ภควัฒน์พัฒนามาศ สาม ชนทิชาภูเวียง สี่ ปัญญาถาวุฒิ และดิฉันนางสาวชลดาครุลำ
อุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง น้ำร้อน สอง ถ้วยหนึ่งใบ สาม น้ำส้มสายชู สี่ ช้อน ห้า แก้วสี่ใบ หก น้ำมะนาว เจ็ด ดอกอัญชัน แปด เกล็ดสบู่ และเก้า แฟบค่ะ
หนึ่ง คั้นน้ำดอกอัญชันให้เป็นสี พอเป็นสีแล้วจึงนำน้ำดอกอัญชันเทใส่แก้วทั้งสี่ใบ พอได้น้ำดอกอัญชันครบสี่แก้วแล้วจึงนำสารแต่ละสารเติมลงในแต่ละแก้ว หนึ่ง น้ำส้มสายชู สอง ผงซักฟอก แก้วที่สาม น้ำมะนาว แก้วที่สี่ สบู่ ว่าแก้วที่หนึ่งผสมน้ำส้มสายชูลงไป ซึ่งน้ำดอกอัญชันเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแดง และแก้วที่สองผสมผงซักฟอกลงไป และน้ำอัญชันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม แก้วที่สามน้ำมะนาว ซึ่งเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงเช่นเดียวกัน แก้วที่สี่ผสมสบู่ลงไป น้ำดอกอัญชันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม ถ้าสารไหนทำให้น้ำดอกอัญชันซึ่งมีสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีเขียว สารนั้นจะเป็นด่าง และถ้าน้ำดอกอัญชันเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแดง สารนั้นจะเป็นกรดค่ะ ให้ว่าน้ำของดอกอัญชันสามารถเป็น indicator วัดความเป็นกรดด่างได้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ